ให้คนนั้นออกไป ไม่ให้ตีคุณแม่เลย
เกลจะไปช่วยคุณแม่เหรอคะ ช่วยไหม
พี่เดนนี่จัดการ
เออจัดการให้แม่เลยเนี่ยเอาอยู่ไหนเนี่ย จัดการให้แม่ จะช่วยแม่ กลัวแม่โดนเตะ จะไปช่วยแม่
ทำงาน เดี๋ยวให้คนนั้นออกไป ไม่ให้ตีคุณแม่เลย
เกลจะไปช่วยคุณแม่เหรอคะ ช่วยไหม พี่หนุ่มพูดเลยนะ
พูดจากกัน งานจะเริ่มแล้ว
เออเขาจะทำอะไร
จะให้คุณแม่ออก
อยากให้คุณแม่ออกมาเหรอ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้พี่พายุไปช่วย และเกลก็ช่วยคุณแม่ด้วย
พี่เดนนี่จัดการ
เออจัดการให้แม่เลยเนี่ยเอาอยู่ไหนเนี่ย จัดการให้แม่
จัดการให้คุณแม่เลย
ให้ใครจัดการคะ
พี่เทนนิส
อ๋อจัดการให้แม่เลยเหรอ แม่กำลังโดนอะไร
โดนโจรปล้น
แม่บอกให้ช่วย
พี่ฟ้า
พี่พา
พี่ฟ้า
พี่พา
ปากดีใช่ไหมนี่พูดเลยปากดีใช่ไหมปากดีไหมเออจะบอก พร้อมไหมเฮ้ยนี่ปากดี จัดให้ เจอ
จะช่วยแม่
แต่มันไม่โดนจริงอะโดน มันไม่โดนจริงอ่ะจริงมันไม่ได้อ่ะ
กลัวแม่โดนเตะ จะไปช่วยแม่
เกลไม่ต้องกลัวเกลเตะได้
เกลย่าเลย
เกลเตะเลยเตะเลย เกลย่าเลย
อย่าเตะ
เตะเลย
พี่พาช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
ให้พี่เทนนิสจัดการโจรไหมคะ เด็กบอกให้จัดการ เตะเลยเกลบอกให้เตะเลย เตะเลยนะ เตะโจรนะเตะเลยเตะเลย เตะคนนะ